อยู่กับสโมสรมา แปด ปีได้แชมป์พรีเมียร์ลีก หก สมัย สาม แชมป์พรีเมียร์ลีก หนึ่ง ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หนึ่ง แชมป์ยุโรป และรางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมเอแดร์สันอำลาแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผู้รักษาประตูชาวบราซิลถูกซื้อตัวมาด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านยูโรในปี สองพันสิบเจ็ด ทำให้เขาเป็นผู้รักษาประตูคนที่สองที่แพงที่สุดในโลกขณะนั้น รองจากจานลุยจิบุฟฟอนเท่านั้น ทันทีที่เขาเซ็นสัญญาเป๊ปก็ให้เขาเป็นผู้รักษาประตูตัวจริงแทนที่คลาวดิโอบราโว และไม่นานนักทั้งโลกก็รู้ว่าเหตุใดเป๊ปถึงต้องการเขามากขนาดนั้น เขาถือเป็นผู้รักษาประตูที่เล่นบอลได้ดีที่สุดในโลกในช่วงเวลาที่เขาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ และเป๊ปเป็นคนที่รู้จักในการวางทีมให้เล่นจากแนวหลัง และเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้น ผู้รักษาประตูที่เล่นบอลได้ดี จึงมีความสำคัญมาก เอเดอร์สันกลายเป็นหนึ่งในชิ้นส่วนที่สำคัญที่สุดของเป๊ปอย่างรวดเร็ว และเป็นส่วนสำคัญของความสำเร็จของแมนเชสเตอร์ซิตี้ตลอดหลายปีที่ผ่านมาแต่เมื่อเวลาผ่านไปถึงปี สองพันยี่สิบห้า เขาถูกขับออกจากทีมแม้ว่าจะยังฟิตอยู่เขาถูกทิ้งไว้จากทีมในวันเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกใหม่ ซึ่งส่งสารที่ชัดเจนถึงผู้เล่นและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจบสิ้นลงแล้ว อย่างแท้จริงปัญหาไม่ได้อยู่ที่อายุเพราะเขาเพิ่งอายุ สามสิบสอง ซึ่งถือว่ายังเด็กมากเมื่อเทียบกับอายุผู้รักษาประตูและมันก็ไม่เหมือนกับที่ซิตี้ค้นพบผู้รักษาประตูที่ครองบอลได้ดีกว่า ดังนั้นพวกเขาบังคับให้เอเดอร์สันออกไปตอนนี้เหรอ เอาล่ะเราจะมาตอบคำถามนั้นกันในวิดีโอวันนี้ นี่คือเหตุผลที่แมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังจะกำจัดเอเดอร์สันจริงอยู่ที่เป๊ปหมกมุ่นอยู่กับการเล่นจากแนวหลังเขาเป็นผู้จัดการทีมชุดใหญ่ ตั้งแต่ปี สองพันแปด และเคยทำหน้าที่โค้ชให้กับสโมสร สาม แห่งที่แตกต่างกัน และปรัชญาเฉพาะนั้นก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงผู้รักษาประตูที่เล่นบอลได้นั้นมีความสำคัญมากสำหรับรูปแบบการเล่นแบบนั้น ความจริงก็คือการเล่นบอลและการกระจายบอลของเอเดอร์สันเป็นรองไม่มีเลย ในช่วง ห้าถึงเจ็ด ปีที่ผ่านมาเขารู้สึกสบายมาก เมื่อได้บอลอยู่ที่เท้าเขาไม่มีปัญหาในการออกจากกรอบเขตโทษเพื่อเคลียร์บอลและเขายังมีความสามารถในการเลือกผู้เล่นแนวรุกด้วยบอลยาวที่ดีจากกรอบเขตโทษของเขาเองอีกด้วยไอ้หนุ่มคนนี้มีแอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกถึง เจ็ด ครั้งถือเป็นสถิติสูงสุดของผู้รักษาประตูในประวัติศาสตร์ของลีก เขาช่วยให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ครองลีกในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก สี่ สมัยติดต่อกัน และเป็น หก สมัย ในช่วงเวลา เจ็ด ปีแต่นักเตะทีมชาติบราซิลรายนี้มีจุดอ่อนที่ชัดเจนอย่างหนึ่ง ซึ่งทำให้แมนซิตี้ต้องเสียประตูหลายครั้งและในที่สุดเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็ทนไม่ไหวแล้ว ก่อนที่เราจะพูดถึงจุดอ่อนนั้น หากคุณยังไม่ได้กดติดตามฝากกดไลค์กดติดตามและกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับ เอาล่ะกลับมาที่เอแดร์สันกันต่อถึงแม้ว่าเขาจะเก่งเรื่องการจ่ายบอลและเล่นบอลได้ดีก็ตามแม้แต่การสร้างสรรค์เกมรับก็ยังไม่สามารถเทียบชั้นผู้รักษาประตูคนอื่นๆ เขาอยู่อันดับที่ ยี่สิบ สำหรับการเซฟ และอันดับที่ สิบเก้า สำหรับการเซฟต่อเกมในพรีเมียร์ลีกคุณคิดว่าสโมสรชั้นนำไม่ต้องเผชิญกับการยิงประตูมากเท่ากับทีมอันดับต่ำกว่าแต่ผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลรายาและอลิสซอนต่างก็อยู่ในอันดับเหนือกว่าเขา ฤดูกาลที่แล้วเอเดอร์สันพลาดเกมจำนวนมาก เนื่องจากอาการบาดเจ็บ ในฤดูกาล สองพัน ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ กันในซีซั่นนั้น เขาอยู่ในอันดับที่ สิบเก้า สำหรับการเซฟ และอันดับที่ สิบแปด การเซฟน้อยกว่าอลิสสัน ยี่สิบหก ครั้งแม้จะลงเล่นมากกว่าเพื่อนร่วมชาติ ห้า เกมก็ตาม ในแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนั้น เขาทำสถิติเซฟได้ ห้าสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอยู่ในอันดับที่ สิบสี่ เมื่อเทียบกับผู้รักษาประตูคนอื่นๆ ในการแข่งขัน ในฤดูกาลนั้นแม้จะอยู่ในฤดูกาลที่คว้า สาม แชมป์แฟนบอลซิตี้หลายคนจะบอกคุณว่าเขาไม่ได้เก่งขนาดนั้นนอกเหนือจากนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนั้นเขาเสียประตูที่คาดไว้ สามสิบหก ประตู แต่สุดท้ายเขากลับเสียไป สามสิบเก้า ประตูอัตราการป้องกัน การทำประตูของเขาก็ติดลบเช่นการลบ สองจุดเก้าเจ็ด แต่เขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกกับอินเตอร์มิลานและเราแน่ใจว่าแฟนบอลซิตี้จะรักเขาตลอดไปผลงานดังกล่าวทำให้สโมสรได้รับถ้วย ยู ซี แอล เป็นครั้งแรกและ สาม แชมป์ของยุโรปแต่ในระหว่างฤดูกาลมันยาก จริงๆที่จะมีศรัทธาในตัวเอเดอร์สันที่จะช่วยคุณได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อการป้องกันไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุด และดูเหมือนว่าทุกอย่างจะปรากฏชัดในฤดูกาลที่แล้ว การแข่งขันหลายนัดในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า เอเดอร์สันยังคงทำผิดพลาด สาม ครั้งจนนำไปสู่การเสียประตูเขายังทำสถิติต่ำที่สุดอีกด้วยเปอร์เซ็นต์การเซฟเขานับตั้งแต่เขามาร่วมทีมซิตี้ หกสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกอัตราการเซฟของเขาลดลงเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เขาก็ยังทำผิดพลาดจนนำไปสู่ประตูได้สาเหตุที่ทำให้แมนซิตี้ตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย โดยสโมสร จากซาอุดีอาระเบียการโจมตีนั้นกำลังดำเนินไปอย่างดุเดือด และพวกเขาเป็นทีมที่ทำคะแนนสูงสุดในรอบแบ่งกลุ่มหากพวกเขามีตัวหยุดการยิงที่ดีระหว่างเสาประตูพวกเขาอาจไปได้ไกลถึงรอบชิงชนะเลิศก็ได้ อย่างไรก็ตามทัวร์นาเมนต์นั้นดูเหมือนจะเป็นจุดแตกหักสำหรับเป๊ปหลังจากความสามารถในการหยุดการยิงแต่การรู้ว่าเอเดสันเก่งแค่ไหนเมื่อต้องครองบอลอยู่ที่เท้าเป๊ปยังคงต้องการให้เขาอยู่กับสโมสรต่อไปและขายเฉพาะออเตกาเท่านั้น อย่างไรก็ตามเมื่อเอนริเก้เอาน้ำแข็งออกจากดอนนารุมม่าและอิตาลีก็พร้อมลงสนามเป๊ป และแมนเชสเตอร์ซิตี้มองเห็นโอกาสอันน่าเหลือเชื่อและตัดสินใจคว้าโอกาสนี้ไว้ดอนนารุมม่าเป็นผู้รักษาประตูชั้นยอดที่ทำการเซฟลูกยิงอันน่าทึ่งได้ทุกประเภทและเป็นที่รู้จักที่เขาเพิ่งพา พี เอส จี คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรกช่วยให้พวกเขาคว้าแชมป์ยุโรปได้สำเร็จและยังช่วยให้พวกเขาเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกอีกด้วยนอกจากนี้ดอนนารุมม่ายังมีสถิติที่ดีในการดวลจุดโทษอีกด้วยรอบชิงชนะเลิศยูโร สองพันยี่สิบเอ็ด และรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของแชมเปี้ยนลีกกับลิเวอร์พูลเมื่อพูดถึงการเซฟค่าปรับในช่วงเวลาปกติเขามีอัตราความสำเร็จ ยี่สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเพิ่มขึ้นอย่างมากจาก แปดเปอร์เซ็นต์ ที่เอเดอร์สันเสนอดังนั้นเป๊ปน่าจะมองว่านั่นเป็นทรัพย์สินอันมีค่าในเกมใหญ่ๆโดยเฉพาะในแชมเปี้ยนลีกที่สำคัญดอนนารุมม่ายังอายุแค่ ยี่สิบหก ปีเท่านั้นเขาอยู่ในช่วงรุ่งเรืองมีประสบการณ์มากมายและจะมีราคาต่ำกว่าราคาตลาดมากเนื่องจากทะเลาะกับ พี เอส จี ดูเหมือนเป็นข้อตกลงที่เป๊ปจะพลาดไม่ได้แต่เพื่อที่จะดึงตัวชาวอิตาลีเข้ามาเอเดสันก็ต้องไป ดังนั้นเป๊ปจึงต้องการตัดสินใจอันยากลำบากในการแยกทางกับผู้เล่นที่สะท้อนปรัชญาของเขาได้อย่างดี ซึ่งหมายความว่าเป๊ปน่าจะมีแผนปฏิวัติสำหรับฤดูกาลนี้หายนะของฤดูกาลที่แล้ว ต้องทำให้เขามองเห็นความสำคัญของการหยุดการยิง และแม้กระทั่งความสามารถในการกระจายบอลและการเล่นบอลที่ดีที่สุด ไม่สามารถทดแทนสิ่งนั้นได้ ชายคนนี้ต้องการกลับมาสู่เส้นทางแห่งชัยชนะอย่างแน่นอน และอย่างที่เราเห็นกันมานับครั้งไม่ถ้วนผู้รักษาประตูที่แข็งแกร่ง สามารถสร้างความแตกต่างระหว่างชัยชนะ และความพ่ายแพ้ได้หลายครั้งเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเคยกล่าวไว้ว่า การรุกทำให้คุณชนะเกมการป้องกันทำให้คุณคว้าแชมป์ และดูเหมือนว่าตอนนี้เป๊ปเริ่มมองเห็นถึงภูมิปัญญาในคำพูดอันเป็นสัญลักษณ์นั้นแล้ว แต่คุณคิดว่าเป๊ปได้ค้นพบวิธีแก้ปัญหาที่ถูกต้องแล้ว จริงหรือดอนนารุม่าเป็นผู้หยุดการยิงที่ดีแต่เขาก็มีข้อผิดพลาดอยู่บ้างอย่างแน่นอน และทำให้ทีมของเขาเสียเกมใหญ่ๆไปหลายเกมในอดีตแทรฟฟอร์ดยังเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่เก่งในการหยุดลูกยิงแต่เขาก็เป็นผู้เล่นที่เก่งมาก ขาดประสบการณ์เมื่อต้องเล่นฟุตบอลระดับสูง และแน่นอนว่าไม่มีใครเทียบได้กับเอเดอร์สันในเรื่องการโยนบอลหรือการเล่นจากด้านหลังการกระจายและการกวาดคุณคิดว่าแมนซิตี้จะคิดถึงเอเดอร์สันในฤดูกาลนี้หรือไม่ คุณคิดว่าเป๊ปกวาร์ดิโอลาจะสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ให้กับรูปแบบการเล่นของเขาเพื่อรองรับผู้รักษาประตูคนใหม่ ที่เขามีอยู่ตอนนี้แสดงความคิดเห็นและบอกเราว่าคุณคิดอย่างไร หากคุณชอบวิดีโอนี้กดไลค์และกดติดตามช่อง และเปิดกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปที่เรานำมาลงให้ชมทุกวัน